สวัสดีครับ หมวกMilbolaสีเขียว ลูกค้าส่งมาให้ติดตั้งบลูทูธแบบฝัง สวยมากเลยนะครับใบนี้ เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามาดูกัน สวิตช์เม็ดแรกก็คือสวิตช์ on off กดค้างเอาไว้เพื่อเปิดเครื่องนะครับ เรากดค้างแล้วปล่อยไฟ LED ก็จะติดแล้วก็พริบ จะมีเสียงยาวๆเพื่อรอ connect กับโทรศัพท์ เมื่อ connect แล้วก็จะมีเสียงสั้นๆ ดังขึ้น ไฟ LED ก็จะหยุดกระพริบ นี่คือ connect กับโทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามาฟังเพลงกัน เราก็กดสวิตช์ power on off เม็ดแรกกดปล่อยเพื่อที่จะเริ่มเล่นเพลงที่อยู่ในโทรศัพท์มานะครับ เสียงเพราะมากครับ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ ถ้าจะลดเสียงเสียงดังไปก็กดสวิตช์ volume ลบ กดค้างเอาไว้เพื่อลดเสียงครับเสียงก็จะเบาลงครับ ถ้าอยากจะเพิ่มเสียงเสียงดังขึ้น ก็กดที่ volume บวกเม็ดสุดท้ายกดค้างเอาไว้ เพื่อเพิ่มเสียง ถ้าเสียงดังสุดสุดท้ายแล้วจะมีเสียงปิ๊บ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 เตือนเราก็นั่นคือ volume สุดแล้วครับ สามารถเปลี่ยนเพลงได้นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนเพลงเริ่มต้นเล่นใหม่ ก็กดไปที่ volume ลบเม็ดกลาง กดปล่อยเพื่อเริ่มต้นเล่นเพลงใหม่ซ้ำกดปล่อยครับครับ ก็กลับไปเริ่มต้นเล่นใหม่ ถ้ากดเบิ้ล2ทีก็จะไปเล่นเพลงย้อนหลังนะครับ เหมือนกันถ้าจะเล่นเพลงต่อไป ก็กดที่ volume บวก กดปล่อยเพื่อเล่นเพลงใหม่ กดปล่อย volume บวกครับ เพื่อที่เล่นเพลงใหม่ครับ Crocodile Rock ของ Elton John ครับ ตอนนี้เรามาดูภายในกันครับ ยกหมวกขึ้นมาดูภายในครับ ครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ สวยมากครับนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมมืดไปนิดนึง โอเคครับ ขอดูด้านหลังครับครับ ด้านหลังก็จะมีไฟ LED บอกสถานะการทำงานนะครับ ถ้าเกิดเราจะ standby เครื่องไว้เฉยๆนะครับ เราก็กดไปที่สวิตช์ power กดปล่อยอีกทีหนึ่งก็จะอยู่โหมด standby ครับ ถ้าโหมดนี้ก็คือเป็นโหมด standby นะครับ ไว้รอรับโทรศัพท์อย่างเดียวไม่ฟังเพลงไม่อะไรทั้งสิ้น เมื่อมีเสียงเรียกเข้ามา ก็จะมีเสียงโทรศัพท์ ถ้าฟังเพลงอยู่ตอนมีฟังเพลงอยู่ ถ้ามีเสียงเรียกเข้ามา ก็จะตัดเสียงเพลงเรียกเข้าเป็นเสียงเรียกโทรศัพท์ อัตโนมัติ ขอบคุณมากครับ